ช้าก่อนค่ะเด็กๆ อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ให้แม่ตั๊กด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยค่ะ
นี่พวกเธอ วันนี้เราจะไปไหนกันดีอะวันสงกรานต์แบบเนี้ยจะมานั่งดูทีวีเฉยๆไม่ได้หรอกนะ ก็ฉันร้อนนี่นา อุ๊ยข้างนอกอะแดดร้อนเปรี้ยงๆจะตายไป เมื่อเช้าเราไปวัดกันก็พอแล้วนี่นา อุ๊ยละครกำลังสนุกเลยนะ โธ่จะมาดูทีวียังไงเล่าวันนี้วันสงกรานต์ปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวเองนะนะออกไปเล่นงานวัดกันเนี่ยเขามีงานก่อทรายด้วยนะก่อทรายเข้าวัดอะ เออจริงด้วยนะแล้วก็มีปาลูกโป่งมีปะแป้งสาดน้ำ ฉันจำได้ฉันจำได้ปีที่แล้วอ่ะเคยไป ใช่ใช่พวกเราไปกันดีกว่านะปีนี้เนาะ แดดก็ทาครีมกันแดดได้นี่นาฉันน่ะเตรียมชุดไทยเอาไว้ให้แล้วที่งานเนี้ยเขาให้ใส่ชุดไทยไป ห้ามแต่งตัวโป๊เด็ดขาดไม่อย่างนั้นแล้วก็จะถูกไล่ออกมา อ๋อถ้าเป็นแบบนี้ก็น่าสนใจ ไปก็ไปเนาะเดี๋ยวแต่ว่าขอดูละครตอนนี้จบก่อนนะ เฮ้ยเบื่อจังเลยอะพวกติดละครเนี่ย โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวฉันไปเอาเสื้อผ้ามานะฉันน่ะลงทุนควักกระเป๋าอ่ะเช่าไหมพวกเธอเลยนะสวยมากๆเลย เดี๋ยวฉันไปเอามาให้เดี๋ยวนี้แหละ มาแล้วมาแล้วสวยไหมอ่ะชุดไทยสวยปริ้งเลยอ่ะ โห สวยจังเลยอ่ะนาตาลีสวยมากๆเลย อืมฉันขอเอาสีสีส้มก็แล้วกันนะ อืมฉันขอสีขาว ว้างั้นก็เหลือสีม่วงให้ฉันนะสิโอ้ยฉันไม่ค่อยชอบสีม่วงเลยแต่ไม่เป็นไรเพื่อเพื่อนฉันเอาที่เหลือๆเลือกก็ได้ พวกเราอ่ะกว่าจะได้หยุดพักเนอะแม่ตั๊กอ่ะใช้พวกเราเล่นละครทุกวันทุกวันเลยอ่ะเปลี่ยนบทบาทการแสดงกันจนหัวหมุนเลย สงกรานต์ทั้งทีก็อยากจะพักผ่อนไปเล่นน้ำปะแป้งกับหนุ่มๆเออจริงด้วยแม่ตั๊กอ่ะใช้งานพวกเราหนักมากเลยแล้วก็ชอบให้ฉันเล่นเป็นผีด้วยนะ ไม่เหมือนเธอเลยอ่ะ เชอรี่ เชอรี่ได้เล่นเป็นนางเอกตลอดเลยอะเธอหน้าหวาน แหม ถึงเชอรี่จะได้เล่นเป็นนางเอกตลอดน่ะแต่พวกเธอก็เห็นไหมว่าเชอรี่เลือดวิ่งหนีผีตลอดเวลาเลยอ่ะแม่ตาก็ใจร้ายกับฉันเหมือนกันนะ ให้ฉันอ่ะวิ่งหนีผีจน เหนื่อยเลยอ่ะ ดีเหมือนกันเนาะได้ไปพักผ่อนโอเคโอเคพวกเราอ่ะไปอาบน้ำผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้ากันดีกว่านะแล้วก็มาแต่งชุดไทยมาอวดโฉมน้องๆกัน โอเค ไปกันเถอะ เฮ้ย ไอ้เพื่อนรัก มีอะไรวะหน้าตาตื่นมาเลย ฉันแอบได้ยินสาวๆข้างบ้านน่ะบอกว่าจะไปงานวัดเช้าเนี้ยไปไปรีบไปแต่งตัวเร็ว จริงเหรอวะเฮ้ยก็ดีนะสิ ตอนที่เล่นละครให้แม่ตั๊กเนี่ยนะว่าจะจีบอยู่แล้วเชียว แต่ว่าสาวๆเขาไม่เล่นด้วยถือโอกาสวันสงกรานต์นี่แหละไปแอบปะแป้งสาดน้ำเผื่อเขาจะใจอ่อนกับเราบ้าง เฮ้ยความคิดเข้าท่าแต่ตอนเนี้ยสาวๆเขากำลังจะออกไปแล้วเพราะฉะนั้นแกรีบไปใส่ชุดไทยเร็วๆเข้า ชุดไทยอ่ะถึงจะเข้าไปในวัดนั้นได้นะ เออจริงด้วยจริงด้วยเออแกเตรียมให้ฉันหรือยังเตรียมแล้วเตรียมแล้วอยู่ในตู้ไปจัดการเลย ได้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  เสร็จแล้วจ้าเป็นยังไงคะน้องๆพวกพี่สามคนน่ะสวยกันไหม วันนี้เราสามคนจะหลบแม่ตั๊กออกไปเที่ยววันสงกรานต์แล้วนะ น้องๆอ่ะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างในวันสงกรานต์วันแรกนี้อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ๆนะคะพี่ๆสัญญาว่าจะอ่านทุกคนทุกอันเลยละค่ะตอนนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวแดดจะร้อนพวกพี่ต้องนั่งรถแท็กซี่ไปนะไกลๆไปกันเถอะพวกเราใส่ชุดไทยขึ้นแท็กซี่เขาจะแตกตื่นกันไหมเนี่ย <laughs> ไปกันเถอะ โอ้โหกองทรายกองเบอเริ่มเลยสวยมากเลยนี่นี่เชอรี่เธอลุกไปเอาดอกคูณมาประดับหน่อยสิ ฉันเห็นน่ะมีคนเอาดอกคูณมาเยอะแยะเลยอ่ะเหลืองอร่ามสวยงามมากเลย เออจริงด้วยนะฉันว่าฉันจะไปเอาดอกบานบุรีทางนั้นน่ะมาประดับตกแต่งดูกองทรายของน้องๆเด็กๆทั้งนั้นสิหูยสวยมากเลยอ่ะสาวๆอย่างเราอายไปเลยเราต้องตกแต่งให้สวยๆนะเกิดชาติหน้าฉันใดหน้าตาจะได้สวยๆกว่านี้ <laughs> เฮ้ย ไอ้เพื่อนยาก สาวๆก็กำลังก่อกองทรายอยู่พอดีเลยเว้ยเฮ้ยแกชอบคนไหนวะ ฉันจะชอบน้องเชอรี่น่ารักคิกขุเป็นนักแสดงใหม่ของแม่ตั๊กสดๆร้อนๆเลยนะเนี่ยน่ารักหน้าเหมือนเด็กญี่ปุ่นเลยฉันชอบฉันชอบแกล่ะ ฉันชอบคนเสื้อสีม่วงน่ารักดีอะ ฉันว่าจะไปปะแป้งสาดน้ำสักหน่อยโอกาสดีๆมันมีมาไม่บ่อยหรอกนะ แล้วคนเสื้อสีแดงอะทำยังไงอะไม่มีคู่เลย เอาหน้าเดี๋ยวก็มีหนุ่มๆในงานคนอื่นมาจีบเองนั่นแหละ ไปเร็วๆๆสาดน้ำเลยสาดคู่ใครคู่มันนะเว้ยอย่าแย่ง เออน่ารู้แล้วเว้ยเฮ้ย สาวๆขอสาดน้ำปะแป้งหน่อยนะ ว้ายไม่เอาไม่เอาค่ะไม่เอาไม่เอาขอปะแป้งหน่อยครับน้องเชอรี่น้องนาตาลี โอ้ยไม่เอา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 ค่ะไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาพวกเราวิ่งแล้ววิ่งแล้วอย่าให้หนุ่มๆสาดน้ำได้นะเฮ้ยเร็วๆสิวะทาแป้งสาวๆให้ได้เลยนะขอทาแป้งหน่อยครับสาวๆครับว้ายไม่เอาไม่เอาค่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอา สวัสดีค่ะน้องๆเนื่องในโอกาสวันสงกรานต์หรือวันปีใหม่ไทย เหล่าคณะพี่บาร์บี้ก็ขอให้น้องๆทุกคนมีความสุขมากๆนะคะมีความสุขเรียนเก่งอายุมั่นขวัญยืนไม่มีโรคภัยไข้เจ็บใดๆเงินทองไหลมาเทมานะคะ ใช่ครับขอให้น้องๆมีความสุขมากๆในวันปีใหม่ไทยเที่ยวให้สนุกอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกลับมาดูละครบาร์บี้สนุกๆของพวกเราและแม่ตั๊กด้วยนะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนหลังสงกรานต์มาเจอกับละครบาร์บี้สนุกๆทุกเรื่องของแม่ตั๊กรับรองว่าจัดเต็มทุกเรื่องทุกตอนเลยครับ บ๊ายบายค่ะ